นี่พี่น้องเห็นบ่นี่ นี่แหละเขาว่าในป่าไผ่มีแต่หน่อไม้กับหน่อนางดิน ป้าบเขาให้หน่อนี้ซื้อเขาก็สองร้อยนี่ น้ำห่างโอ้ใหญ่อยู่ เขียวอยู่เขียวอยู่ เอาไปเฮ็ดหน่อไม้ส้มหน่อนี่ สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีตอนเช้าในป่าไผ่มื้อนี้พาหมูมาผจญภัยครับผมเราจะมาขุดหน่อไม้กันมาสับหน่อไม้หน่อไม้มันเหย่าเลยล่ะมันไม่ได้ขุดยากดอกแล่นเตียวข้าวเดียวเอาบ่หลายดอกครับเอาไปแต่พ่อกิน เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นแล้ว กล่องนะ นี่นะ ฮะ ตัดสิหมดแล้วมันเริ่มใหญ่แล้วเขาจะบ่ให้ไผ่ ที่จริงเขาจะขุดกินนอนนั่งดินนี่ครับหน่อไม้ที่นี่ เขาจะขุดตั้งแต่บอนภูมา แล้วมัน ที่เขาขายได้ห่างแล้วคนนี้ โอ้ยมันก็มีกระเบื้องหลายสันไอ้ที่ขุด มันต้องเอาเงามานำ หนาวแล้วปลาไฟ ชั่วโมงนี่ตีห้าหกหกโมงยังเนี่ย
หกโมงหกโมงพอดี
ฮะ เอา สับเอาไหม ป้าบฮะ เออนี่ครับ สมัยตะกี้เฮ็ดหยังกิน นี่ แก้วเราหนึ่งเนาะ มาจากภาคครับสมัยตะกี้เฮ็ดหยังกิน ยังไม่ได้เข้าวัดนี่ก็แย่อยู่ โอ้ อ้าวถือแล้วอ่ะ โอ้ย เจ้าเพื่อนดึงเลย โอ้ได้แต่ปลายมัน อืม พอแล้วคือพุทธมันเตะถิ่ม นี่หางใหม่สุดท้ายมันก็ได้ มันติดหากใหม่ตรงนี้นี่มันเลยยากที่มึง หางใหม่ยังหยิบอยู่เลย นี่ครับมันต้องนองสินี่ ต้องนองจังสิ เอ้า นี่ มันขุดได้เงาจังสินี่นี่ครับผม แอมครั้ง เห็ดหูหนูขาวนี่ มีเห็ด เห็ดอะไรเห็ดนี่ ฮะ
แม่น
เฮ้ยก็
แม่นเด้
โอ้นี่ดิมันนี่เดี๋ยวเขาสับคนนี้เห็ดนี่ ไปตาหากิน ระวังไป ไป นั่น แอมครั่งพวกมึงทีนไปแซ่บนี่ นี่พวกมึงไปแซ่บ ออกมา ไปตัวพ่อกินพ่อละไปหลายกินโรเบิร์ต ซุ่มนี่ไปเฮ็ดน้องใหม่สมกำลังดีซุ่มนี่ไงนี่ นี่นี่นี่ กำลังโผล่พอดีเลยนี่ นอนนี่กำลังเป็นนอนนั่งดินพอดีอุ้ย นั่งให้ไปซับถือพอดี กำลังเป็นนอนนั่งดินพอดีครับ ซุ่มนี่กำลังเสียบนี่ ขายในห้างสองร้อยวัน
เสียงเสียงห่าน
ฮะ
เสียงห่าน
นี่ก็
เสียงห่านบ่วะ
หมอจะทิ้งนกอีหยังเนาะ นี่นอนหนึ่งมันดีอยู่นี่กำลังงาม
เนี่ยมีเห็น
ฮะ
เนี่ยมีเห็น
<laughs> บ่ เห็ดจริงเห็ดจริง เแก้วสวยๆทั้งนั้นมาจึงนอนสองนอนกับพ่อเนาะนี่พี่น้องเห็นบ่นี่ นี่แหละเขาว่าในป่าไผ่มีแต่หน่อไม้กับหน่อนางดิน นี่ โอ้โหเหนียวแต่ อืม อืม อืม
เนี่ยเห็นบ่
อืม โอ้มันโผล่มาดิมันโผล่มาอยู่เนาะ โอ้แก้วครับ ได้ฮอดงอเป็นไง ไม่ได้มั่วพี่น้องตะกี้เฮ็ดหยังกิน ไม่ได้เข้าวัด เอาไปเฮ็ดหน่อไม้สมวะหน่อไม้สมฮะ ป้าบ ป้าบ เอาไปเฮ็ดหน่อไม้สมเนาะนี่ นี่ พาตัวเฮ็ดทุกอย่างเนาะโอ้ มันเต็มเลยไหม นอนนี่ถือเอานอนนี่เราถือแจกต่างหากไป ต้องนอนจังซี่นี่ เออนอนต้องขุดหาครับ หากหลายดีว่ะ มีหอดใบคิงมัน ได้แล้วเอาไปยำน้ำปู นักผจญภัย อึ๊บบ้าบนั่น อืม ในหดเงา นี่มันต้องเอาจังซี่นี่ เดี๋ยวเดี๋ยว ขิง ขิงพี่น้องขิงนี่นี่เห็นบ่นี่ ผักกูดเห็นผักกูดนี่นี่
โอ้
ต้นมะกรูดช่วงนี้ก็มันออกหลาย
มันก็
จะกินดีบ่
ใบอ่อนบ่มีเหรอ
นี่ นี่นี่เอาอยู่บ่เขาเก็บ
โอ้โห
โอ้ยหลายคือยังมันที่ยังยังเลยนี่ นี่อีกแล้วนอนนั่งดิน เอานอนนี่ <laughs> น้องสิเอา นี่เขาจะขุดหน่อไม้ของแท้ นี่ อ่ะ อืมเขาบอก ป้าบเขาให้หน่อนี้ซื้อเขาก็สองร้อยนี่ น้ำห่างโอ้ใหญ่อยู่ เขียวอยู่เขียวอยู่ อ่า อันนี้หน่อไม้ส้มมั้งนี่ ตั้งถิ่นเบิดนะ มันเขาได้ขายคนเด้อเนี่ย เฮ้ยผู้ใดไม่กินอยู่มัน
กินบ่ถูก
ฮะ ผู้ใดไม่กินอยู่นั่นนั่นนั่น อยู่นี่นะ เห็นคนบ่ เสื้อดำมัน เดี๋ยวไปปอกหน่อไม้ต่อ ปอกหน่อไม้พี่น้องบ่เมื่อยดอกบ่ฟังเสียงดอก บ่เมื่อย เดี๋ยวเดี๋ยวกัน พามันนี่ห้องพา พาลงไปเลย ปอกไปแต่พี่ครับง่ายดิ
ปาด
ฮะ
หอดข้างในเลยบ่
ว่าเอาตอนนี้มันออก เดี๋ยวกัน โอ้ยตายจะซื้อของอันนี้ เขี่ยลงข้างล่าง มันบ่ค่อยมีอย่างไรเลย ลูกอีสานเฮ็ดเป็นทุกอย่าง ได้ว่าหลายนอนหนึ่งเห็นมัน มันเงามันไปมันหย่อนมัน อืมหย่อนมันทำไง โอ้สับมาคักมาเนี่ยเขาก็ได้พุ่นน่ะขุดเอาห่อนเงาเนาะ นี่ครับเดี๋ยว อ่ะนี่ที่เด็ด จะเพชรน้องไม่ชมมานี่ บอกไว้ละ หน่อไม้ส้มต้องเอาแก่ๆเนี่ยครับ กำลังดี อืม
ที่เท้าฟิว
นี่ก็
ที่เท้าฟิวอะ
นะเรียบร้อย เรียบร้อยครับผมเรียบร้อย เรียบร้อยครับผมปอกเร็วๆบัดนี้อันนี้เฮ็ดหน่อไม้ส้มนี่นี่นี่ หน่อไม้ส้มท่านี้ก็สิไปแกงน้ำปูครับผมได้เชฟ มาจากลำปาง โอเคครับพี่น้อง เราไปเฮ็ดกับข้าวกับน้ำกินก่อนครับผม พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ